สวัสดีครับแฟน YouTube ทุกท่าน ก็ ผมคือ อาร์ตขอขอบคุณ แฟนคลับ อืมแฟนคลับทุกท่านที่ ได้ดูคลิป เมื่อกี้นี้สองโปรดฟัง ต้องขอขอบคุณมากอืม จากใจ ก็ ปวดอยากไปกินข้าวแล้ว นี่ยา เดี๋ยว เอา นี่ ยา แล้วก็เดี๋ยวผมไปกิน ยา แล้ว ก็ ดูอะไรนี่หน่อยนอน ตื่นมา โล่งสบาย เนี่ย ตูดนึบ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  ปวด เออขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ น้าดู จากภูเก็ต อืม โทรมาบอก โทรมาบอก อืมเดี๋ยว ถ้ามาจากภูเก็ต เดี๋ยวน้ำไปพาไปถอนครับ อืม ต้องหายปวดก่อน ต้องหายปวดแล้วก็ ขอบคุณ แฟนๆคลับทุกท่านที่เป็นห่วงผม ก็ ผม ไม่เข้าใจ พันน่าจะได้ตังค์แล้วนะคือ เออยังไม่เปิดรายได้ ใน YouTube อืม แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเปิด YouTube ดู ว่า อันนี้เท่าไหร่ อืมต้องหาของเป็นอะของเป็น ต้องหาคนเป็น YouTube อืม แล้วหมู่บ้านผมไม่มีใครเป็นเลย เออ เออ เนี่ยผม แปลกใจนะ ในหมู่บ้านไม่มีใครเป็นเลย ตาย แล้วผมไม่รู้หนังสือด้วย ผมเรียนนะผมไม่รู้หนังสือ เออ เดี๋ยวไปละ กิ่วกิ้ว สวัสดีสวีดัส Good Night ไปละ กิ่วกิ้ว โชคดี